งานศพของทั้งสองนายถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายในค่ายทหาร ผู้กองธนพลและทหารในค่ายร่วมกันทำพิธีอย่างเต็มที่ สภาพศพของทั้งสองนายยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง หลายคนที่ได้เห็นศพ แล้วช่วยกันยกโลงขึ้นถึงกับผะอืดผะอม กินอะไรไม่ลง พอเห็นอาหารที่เขายกมาเสิร์ฟ ซึ่งมีน้ำเหลืองๆเป็นเมือกเมือก คล้ายของเสียที่หลั่งออกมาจากศพ ยิ่งต้องเบือนหน้าหนีด้วยความสะอิดสะเอียน หลังเสร็จสิ้นพิธี วิถีชีวิตในค่ายทหารก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แต่แล้วเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้น เมื่อถึงยามดึกสงัด จะมีการพบเห็นเงาดำปริศนา เลื้อยไปตามใต้ถุนบังเกอร์นั้นบังเกอร์นี้ รุ่งเช้ามาจะมีซากสัตว์เลี้ยงในค่าย เช่นไก่หรือสุนัขล้มตายท้องไส้กลวงโบ ให้เห็นเป็นประจำ พร้อมกับรอยอักขระเรืองแสงจางๆบนผิวหนังของซากสัตว์เหล่านั้น เท่านั้นยังไม่พอ นายพลทหารเอกชัย ทหารหนุ่มผู้ใฝ่ดี วันๆทำแต่งาน ตกกลางดึก ร่างกายไม่ได้อ่อนล้าจนเกินไปนัก เขายังออกไปลงข่ายหาปลา แทงกบตามแต่จะหาได้ในหนองน้ำใกล้ค่าย ในเช้าวันหนึ่ง เขาถูกพบนอนเป็นศพ นอนเหยียดยาวคว่ำหน้า พาดบริเวณคันนาใกล้หนองน้ำ ก่อนจะถึงค่ายเพียงไม่กี่เมตร เลือดแดงฉานที่ทะลักไหลออกมาจากบาดแผลขนาดใหญ่ ตรงบริเวณช่องท้อง หย่อมต้นข้าวและผืนน้ำเพียงตาตุ่ม ให้แดงเรื่อ น่าสยดสยองเป็นยิ่งนัก เมื่อพลิกศพขึ้นมาดู ก็ยิ่งอนาถใจใหญ่ แผลตรงช่องท้องที่ว่า มันดูราวกับถูกล้วงเอาเนื้อหนังไขมันส่วนนั้นไป เปิดให้เครื่องในตับไตไส้ม้าม ซึ่งไม่รู้ว่าหายไปไหนทะลักออกมาเป็นอิสระ และแน่นอน รอยอักขระเรืองแสงจางๆก็ปรากฏอยู่บนบริเวณผิวหนังของเขาด้วย ศพพลทหารเอกชัยยังไม่ทันเผา ศพที่สองเล่าก็ถูกหามเข้ามาในค่าย คราวนี้เป็นความโชคร้ายของเด็กชายสมคิด เด็กชายชาวเขมรวัยเพียงเจ็ดขวบ ลูกชายของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้แนวชายแดน พ่อแม่ของมันตามหาตัวกันจ้าละวัน เพราะได้หายออกไปจากบ้านตั้งแต่เย็นวันก่อน พบอีกครั้งในสภาพกลายเป็นศพ นอนแช่อยู่ในหนองน้ำไม่ไกลจากจุดที่พบศพพลทหารเอกชัยมากนักซ้ำยังมีสภาพแทบจะเรียกว่าเหมือนกัน ต่างแค่เพียงว่าเด็กน้อยสมคิดมีรอยฟันกัดกระชากเนื้อหนังเส้นเลือดเส้นเอ็นบริเวณลำคอทั้งสองข้าง และลูกกระตายังถูกควักหายไปข้างหนึ่งอีกด้วย นับเป็นการตายที่น่าอนาถอดสูยิ่ง สำหรับผู้ที่พบเห็น ความโกลาหลหดหู่ประดังประเดเข้ามาใส่ทหารในค่ายจนหวาดกลัวเสียงวิจารณ์แตกออกไปเป็นสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งว่าเป็นฝีมือของสัตว์ร้ายตัวเดียวหรือฝูงเดียวกันกับที่ทำร้ายจ่าสิบเอกพงศ์กับพลทหารวิชัยที่ป่าหลังบังเกอร์ มันลงมาอาละวาดกัดกินสัตว์เลี้ยงและมนุษย์ถึงเบื้องล่างแล้ว แต่อีกฝ่ายหนึ่งที่เถียงสุดใจขาดดิ้นหากว่าเป็นสัตว์ใหญ่ไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ทั้งรอยเท้าเส้นขนหรือแม้กระทั่งเสียงคำรามใหญ่ไม่เคยมีใครได้ยินเลย ที่เห็นอยู่นี้จะต้องเป็นฝีมือของผีสางนางพรายไม่ใช่อย่างอื่นเป็นแน่ ฮะ ผีหรือ แล้วไอ้ผีที่ว่านั้นมันเป็นผีอะไรกันวะ ผีที่ไหนจะมาทำร้ายกัดกินคนได้แบบนี้เล่า ก็เงาพรายยังไงล่ะเว้ย ไอ้ที่เป็นนั่นน่ะมันฝีมือของเงาพรายแน่ๆข้าว่า คราวนี้เสียงฮือฮาก็กระหึ่มขึ้น เงาพรายอย่างนั้นหรือ ฐานทัพอันแข็งแกร่งแห่งนี้ หรือจะมีเงาพราย บางคนว่าเกิดมาจนกระทั่งตีนจ่อฝาโลงอยู่มาลอมมาล่อไม่เคยได้ยินว่าจะมีเงาพรายที่ไหนมาป้วนเปี้ยนแถวฐานทัพแห่งนี้เลย ในห้วงเวลาแห่งความสับสนและหวาดกลัวนั่นเอง นายแพทย์ทหารอัคราได้เดินทางมาถึงค่ายทหารผาเงา ด้วยเท้าเปล่าอย่างยากลำบาก ค่ายแห่งนี้ตั้งอยู่กลางป่าลึกห่างไกลจากความเจริญใดๆการเดินทางเข้ามาแสนลำบาก ต้องฝ่าฟันเส้นทางคดเคี้ยวผ่านหุบเหวและป่าทึบที่ไร้ซึ่งแสงตะวันส่องถึง ไม่มีถนนหนทางใดๆ ที่จะนำพามาถึงที่นี่ มีเพียงทางเดินเล็กๆที่ต้องลัดเลาะปีนป่ายไปตามซอกหินและถ้ำอันมืดมิด บางครั้งต้องคลานผ่านช่องแคบที่แทบจะหายใจไม่ได้ ยิ่งยามฝนตกหนักยิ่งยากจะผ่านพ้นบางครั้งต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะมาถึงที่นี่ ต้องเผชิญทั้งสัตว์ร้ายและไข้ป่าที่ฆ่าชีวิตทหารไปไม่น้อย ยิ่งไปกว่านั้นระหว่างทางยังคงมีเรื่องเล่าผีสางนางไม้ในยามค่ำคืน หรือเงาร่างตะคุ่มที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วท่ามกลางหมู่ไม้ใหญ่ ซึ่งไม่มีใครกล้าอธิบายได้ ใบหน้าของนายแพทย์ทหารอัคราแพทย์หนุ่มผู้มีใบหน้าคมเข้ม ดวงตาฉายแววความมุ่งมั่น แต่ก็แฝงไปด้วยความเศร้าสร้อยบางอย่างที่ยากจะอธิบาย เขามีปมในอดีตที่เคยสูญเสียน้องสาวจากอุบัติเหตุเสียงดังในเขตสู้รบ ทำให้เขาตัดสินใจอุทิศตนมาเป็นแพทย์ทหารประจำหน่วยพิเศษ ด้านเสียงและการสั่นสะเทือน เพื่อหวังจะช่วยเหลือผู้คนและค้นหาคำตอบบางอย่างในใจ เมื่อมาถึงค่ายทหารผาเงา นายแพทย์ทหารอัคราก็ก้าวลงจากทางเดินแคบๆที่เพิ่งลัดเลาะมา เขามองสำรวจค่ายทหารที่ดูเงียบสงบผิดปกติ และสัมผัสได้ถึงกลิ่นหวานปนเหม็นสาบที่ลอยมาตามลม เขาสูดดมกลิ่นนั้นอย่างพินิจพิเคราะห์ก่อนจะขมวดคิ้วด้วยความสงสัย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อัครามาประจำที่นี่ครับ นายแพทย์ทหารอัครากล่าวทักทายกลุ่มทหารที่กำลังยืนจับกลุ่มพูดคุยด้วยใบหน้าที่ตื่นตระหนก ทหารเหลียวมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง ก่อนที่ผู้กองธนพลจะเดินเข้ามาหา ยินดีต้อนรับครับคุณหมอ แต่ฐานเราตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผู้กองธนพลเล่าเรื่องราวการตายอย่างปริศนาของทหารและสัตว์เลี้ยงให้ฟังโดยเน้นย้ำถึงสภาพศพที่น่าสยดสยองและรอยอักขระเรืองแสงที่ปรากฏ นายแพทย์ทหารอัคราฟังอย่างตั้งใจ แม้จะยังคงยึดมั่นในหลักวิทยาศาสตร์ แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆทำให้เขาสนใจในเรื่องเงาพลายมากขึ้น เขามีความสามารถในการรับรู้สิ่งผิดปกติที่คนทั่วไปไม่สามารถสัมผัสได้ เขาตัดสินใจที่จะไม่เพียงแค่รักษาอาการเจ็บป่วย แต่จะสืบหาความจริงเบื้องหลังการตายอันน่าสยดสยองด้วย เช้าวันถัดมา นายแพทย์ทหารอัคราเริ่มออกสำรวจค่ายทหาร และสอบถามข้อมูลจากทหารอย่างละเอียด เขาขออนุญาตเข้าไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุการตายของพลทหารเอกชัย และเด็กชายสมคิด แม้ทหารจะหวาดกลัว แต่ด้วยความเชื่อมั่นในตัวคุณหมอ ผู้มาจากหน่วยพิเศษ พวกเขาก็ยอมให้ความร่วมมือ นายแพทย์ทหารอัคราเดินสำรวจบริเวณที่พบศพพลทหารเอกชัยและเด็กชายสมคิด เขาสังเกตว่าพื้นดินรอบๆบริเวณนั้นมีความเย็นผิดปกติ แม้จะเป็นช่วงเวลากลางวันแสกๆ และมีรอยเท้าขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็น แต่ทิ้งร่องรอยการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วปรากฏอยู่บนพื้นดินที่อ่อนนุ่ม คุณหมอครับ ทหารเชื่อว่ารอยพวกนี้เป็นของเงาพรายครับ ผู้กองธนพลกล่าวพลางชี้ไปที่รอยประหลาดเหล่านั้น มันจะปรากฏขึ้นเฉพาะตอนที่มันออกอาละวาด นายแพทย์ทหารอัคราก้มลงพินิจพิจารณารอยเท้าอย่างละเอียด เขาสัมผัสรอยเท้านั้นด้วยปลายนิ้ว ความเย็นเยือกแผ่ซ่านเข้ามาจนเขาสะดุ้ง รอยเท้าเหล่านี้ไม่ใช่รอยเท้าของสัตว์ป่าทั่วไป และรอยอักขระเรืองแสงจางๆที่ปรากฏบนศพ ยิ่งทำให้เขาสงสัย ผู้กองครับ พื้นที่ปราสาทโบราณที่อยู่ลึกเข้าไปในป่าแนวหน้า มีอะไรพิเศษไหมครับ นายแพทย์ทหารอัคราถามขึ้นอย่างไม่คาดคิด เขาจำได้ว่าในรายงานลับที่เขาได้รับ มีการกล่าวถึงพื้นที่ปราสาทแห่งนี้เป็นจุดพิพาทสำคัญ ที่กองกำลังเขมรต้องการครอบครองอย่างรุนแรง ผู้กองธนพลมีสีหน้าเคร่งเครียดลงทันที ปราสาทโบราณเป็นพื้นที่อาถรรพ์ครับคุณหมอ คนเฒ่าคนแก่เล่ากันว่าที่นั่นมีวิญญาณนักรบโบราณสถิตอยู่ ใครเข้าไปก็ไม่มีใครได้กลับออกมาง่ายๆ และมันเป็นจุดที่พวกเขมรพยายามลุกล้ำเข้ามามากที่สุด แล้วทำไมเขมรถึงอยากได้พื้นที่ปราสาทนั้นมากล่ะครับ นายแพทย์ทหารอัคราถามต่อ เพราะมันเป็นปราสาทศักดิ์สิทธิ์ของไทยมาตั้งแต่โบราณครับคุณหมอ แต่พวกเขมรเชื่อว่ามันเป็นของพวกเขา และต้องการใช้เป็นสัญลักษณ์ในการประกาศอำนาจเหนือเรา พวกมันมักจะล้ำเขตแดนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยั่วยุให้เกิดสงครามเต็มรูปแบบ ผู้กองธนพลเล่าด้วยน้ำเสียงจริงจังและเต็มไปด้วยความไม่พอใจ คำบอกเล่าของผู้กองธนพลทำให้อัคราเริ่มมองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ เขานึกถึงปมในอดีตที่เคยสูญเสียน้องสาวจากอุบัติเหตุเสียงดังในเขตสู้รบใกล้ชายแดนแห่งนี้ น้องสาวของเขาเป็นนักโบราณคดีที่กำลังศึกษาเรื่องราวของปราสาทโบราณแห่งนี้ และหายสาบสูญไปพร้อมกับเสียงระเบิดปริศนา เขาเริ่มสงสัยว่าเหตุการณ์ในอดีตอาจเชื่อมโยงกับเงาพลาย และความขัดแย้งเรื่องปราสาทนี้ ในขณะที่เขากำลังพูดคุยกัน เสียงปืนกลก็ดังกระหน่ำมาจากแนวป่าด้านหน้าค่าย ตามมาด้วยเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว พวกเขมรมันล้ำเข้ามาอีกแล้วครับผู้กอง พลทหารนายหนึ่งซึ่งวิ่งมารายงานด้วยใบหน้าที่ตื่นตระหนก ผู้กองธนพลกำหมัดแน่น เตรียมพร้อมรบ คุณหมออยู่ในบังเกอร์นี่แหละครับ นายแพทย์ทหารอัครามองไปที่แนวป่าเบื้องหน้า เขารู้สึกถึงคลื่นพลังแปลกๆที่แฝงออกมาจากทิศทางของเสียงปืน มันไม่ใช่แค่พลังจากการสู้รบ แต่เป็นบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติ บางสิ่งที่กำลังถูกปลุกขึ้นมาด้วยเสียงของสงคราม เสียงปืนและระเบิดยังคงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วแนวหน้า ผู้กองธนพลสั่งการให้ทหารตั้งรับอย่างแข็งขัน เสียงตะโกนสั่งการ เสียงฝีเท้าวิ่งสวนกันไปมา และเสียงปะทะที่ดุเดือดทำให้บรรยากาศในค่ายทหารตึงเครียดถึงขีดสุด นายแพทย์ทหารอัคราอยู่ในบังเกอร์พยาบาล เขาสวมหูฟังประจำตัวเพื่อกันเสียงปืนที่ดังอื้ออึง แต่ท่ามกลางเสียงปืนที่ดังสนั่น อัครากลับเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่แทรกเข้ามา เสียงนั้นไม่ใช่ภาษาใดภาษาหนึ่ง แต่เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความโกรธแค้น และความทรมาน มันค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับที่เขาสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนประหลาดที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างกายอย่างรุนแรง ราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนที่ใต้แผ่นดิน ผู้กองครับ ผมรู้สึกถึงพลังงานแปลกๆ มันไม่ใช่แค่เสียงปืน แต่มีบางอย่างที่เหนือธรรมชาติที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในแนวปะทะ อัคราตะโกนบอกผู้กองธนพลผ่านวิทยุสื่อสาร อะไรของคุณหมอ ตอนนี้เรากำลังรบกันอยู่ ไม่มีเวลามาพูดเรื่องผีสาง ผู้กองธนพลตอบกลับด้วยเสียงหงุดหงิดและละคนหวาดกลัว แต่แล้วเสียงปืนก็พลันเงียบลงอย่างกระทันหัน ความเงียบที่เข้ามาแทนที่นั้นน่ากลัวยิ่งกว่าเสียงปืนเสียอีก มันเป็นความเงียบที่หนักอึ้ง เต็มไปด้วยความกดดันและกลิ่นอายของความตาย เกิดอะไรขึ้น ผู้กองธนพลตะโกนถาม พวกเขมรพวกมันหยุดยิงแล้วครับผู้กอง พลทหารนายหนึ่งรายงานด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่แต่มีบางอย่างผิดปกติครับ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องอันโหยหวนก็ดังขึ้นจากแนวป่าด้านหน้า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่ราวกับวิญญาณกำลังถูกฉีกกระชาก อัครามองไปที่ต้นกำเนิดของเสียงนั้น มันมาแล้วครับผู้กอง แต่ก็สายเกินไป ร่างของทหารไทยนายหนึ่งที่กำลังซุ่มอยู่ในแนวหน้า พลันล้มลง ร่างกายเขายังคงสมบูรณ์ แต่ผิวหนังเหี่ยวแห้ง ดวงตาเบิกโพลงไร้แวว ราวกับถูกดูดพลังชีวิตไปจนหมดสิ้น และบนผิวหนังของเขาก็ยังปรากฏรอยอักขระเรืองแสงจางๆ เช่นเดียวกับศพก่อนหน้านี้ ยิง ยิงมัน ผู้กองธนพลสั่งการ ทหารระดมยิงไปที่แนวป่า แต่กระสุนกลับทะลุผ่านเงาร่างสีดำทะมึน ที่เริ่มปรากฏขึ้นอย่างเลือนลาง มันเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่สูงใหญ่และบิดเบี้ยว ดวงตาของมันเรืองแสงสีแดงฉาน จ้องมองมาที่ทหารไทยด้วยความโกรธแค้นที่ไม่อาจเก็บงำ มันคือเงาพลาย วิญญาณอาฆาตที่ถูกปลุกขึ้นมาด้วยสงคราม อัคราพึมพำกับตัวเอง เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แผ่ออกมาจากเงาพลาย ความเจ็บปวดที่คล้ายคลึงกับความรู้สึกผิดที่เขาแบกรับมาตลอดชีวิต ในขณะเดียวกัน เสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากด้านหลังของเงาพราย กองกำลังทหารเขมรที่ดูเหมือนจะถูกเงาพรายคุกคามเช่นกัน เริ่มยิงเข้าใส่เงาพรายอย่างบ้าคลั่ง แต่กระสุนก็ไม่สามารถทำอันตรายได้ เงาพรายหันไปมองกองกำลังเขมรด้วยความโกรธแค้นยิ่งกว่าเดิม และพุ่งเข้าใส่พวกมันอย่างไม่ปราณี